สวัสดีนะครับผม มาถึงเขาใหญ่แล้วนะครับ ป๋อมแป๋มเอ้ย ตัวเล็กนิดเดียวเนาะ แก่แล้วเด้อ 2 ปีผ่านมาก็มาเจอกันเนาะ ดูเหยียบหญ้าทิ้งลายจะแปมเอ้ย ได้ของฝากมาฝาก ได้กล้วยมาฝากป๋อมแป๋ม เยอะ ป๋อมแป๋มนะครับ กล้วยมาฝากป๋อมแป๋ม เลือก เลือก นี่ โอ้ยเนาะเจ้า ผู้เฒ่าน้อยเอ้ย เธอยายแป๋ม ยายเฉิมนะครับผม เฉิมครับป๋อมแป๋ม ทางนู้นบัวบานนะครับ บัวบาน บัวบาน อยู่กันสองเชือก เมื่อก่อนเชอรี่ อันนี้อยู่สองเชือก ป๋อมแป๋มกับบัวบาน มาเยี่ยม มาเยี่ยม เดี๋ยวแป๊บนึงบัวบานเด้อ เหลือ เดี๋ยวให้กล้วย กล้วยมา ยังไงแปม
เอามันเจียวก่อน
ยังไง จับวาง จับวาง เฮ้อ แปม ช้างน้อย ช้างเฒ่าน้อยตัวนี้ ฮะ จะได้ละ คือเนาะเจ้า น้ำมากท่วมก้นหมูเนาะ <laughs> น้อยก็น้อยโพล เศร้าแล้วลูก เหลือบกัดหลังอีก ควานได้หญ้ามา
โอ้ย จับถูก
มันเกี่ยวให้ด้วยเด้อ เลิกงานก็ต้องไปหาหญ้าทุกวันนี้ ถ้ามาแล้วทีมงาน นี่ เอากล้วยมาให้บัวบานด้วยถุง ของฝาก ของฝาก ของฝากจากสตึก มาเยี่ยมมายามบัวบาน
บน อ้าปากเร็ว อ้าปาก เออ
แบ่งๆ กัน
แต่งตัวผมเนี่ย
<laughs> ก่อน
ปอเป็นปลาตัวรถนะ
ก่อนปอ ไหน ไหน อันนี้อีก อันนี้ลงอีกถุง
แปมดิ
เจอแปมไปแล้วถุง ถุง
ได้ลาดิ โอ้ อันนี้ไม่แค่เนี่ย ไม่แค่เร็ว
จ้ะ โอ้ แล้วก็ขี้ช้าง <laughs> ปุ๋ยขี้ช้าง แล้วก็ อ้าว บัวบาน บ่ายโมง หญ้าพร้อมสำหรับค่ำคืนนี้ โอ้ย ทำไมเหยียบทิ้งเยอะจังแม่คุณ <laughs> แม่คุณเอ๋ย แม่คุณคนสวย ฮะ เชิญครับผม สวัสดีนะครับ